รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมเช่นเคยในสำรวจธรรมชาติ On the World ทุกเช้าวันอาทิตย์นะครับ สัปดาห์นี้เรายังคงอยู่กันที่เรื่องราวของพะยูนที่จังหวัดตรังนะครับการทำงานร่วมกันของนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลระหว่างไทยกับญี่ปุ่นครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นความสำเร็จนะครับแม้ว่านักวิทยาศาสตร์ของไทยนะครับจะเคยใช้เครื่องติดตาม ด้วยดาวเทียมกับเต่ามาแล้วนะครับเพื่อว่าติดตามการวางไข่ของเต่าที่อยู่อาศัยของเต่าทางทะเลเนี่ยนะครับแต่การที่จะใช้กับพะยูนนั้นถือเป็นเรื่องใหม่นะครับเพราะว่าญี่ปุ่นนำมาครั้งนี้นั้นได้ได้นำเอาบทเรียนที่สำคัญมาสอนกับเราด้วยนะครับเพราะว่าการติดพะยูนนั้นจะเป็นเรื่องที่ลำบากกว่านะครับเพราะว่าพะยูนไม่ใช่สัตว์แบบเต่านะครับวันนี้เราจะไปดูรายละเอียดกันครับว่าเขามีวิธีการอย่างไรครับ
แต่ละคนในเวลานี้ยังคงตั้งใจและจดจ่อ สายตาของทุกคนเฝ้ามองกวาดไปในทะเลรอบตัว เป้าหมายของทุกคนคือพะยูนที่จะโผล่ขึ้นมาหายใจค่ะ
นู่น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 ขวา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 
เขาเริ่มเห็นแล้วว่ามันอยู่ประมาณนี้เราต้องถอยแล้วค่ะเดี๋ยวทางน้องเขาจะเตรียมพร้อม
อันนี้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 เราออกไป เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เป้ระวังนะ ห้าสิบห้าสิบพูดไทยได้นี่
ผมคนละรอบเนี่ย
มากี่รอบแล้วคะ
มาหลายครั้งแล้วมาเป็นสิบสิบครั้งแล้ว
ครั้งนี้พยูนโผล่หัวขึ้นมาหายใจแค่ช่วงเวลาสั้นๆ แล้วก็มุดลงใต้น้ำ แล้วก็ไม่โผล่ขึ้นมาให้เห็นอีก เป็นอันว่ายังไม่สามารถเข้าถึงตัวพยูนได้ เราคงต้องรอกันต่อไปค่ะ นักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้เขาทำการศึกษาพฤติกรรมสัตว์ที่เขาจะทำงานด้วยก่อนที่จะคิดโครงการต่างๆค่ะ พวกเขาจะต้องเลือกใช้วิธีที่สอดคล้องกับพฤติกรรมของสัตว์และยึดกฎข้อที่ว่าจะไม่ทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตของสัตว์เหล่านี้ พวกเขาเคยเข้ามาทำงานในพื้นที่ทะเลอันดามันหลายครั้งก่อนหน้านี้ ร่วมกับนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลของไทย ศึกษาและติดตามพฤติกรรมของเต่าตะหนุในทะเลอันดามันค่ะ นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นักชีววิทยาทางทะเลของศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งจังหวัดภูเก็ต ทำงานวิจัยสัตว์ทะเลร่วมกับมหาวิทยาลัยเกียวโตประเทศญี่ปุ่น พวกเขาเดินทางเข้ามาถึงเกาะหูยงในหมู่เกาะซิมิลัน พร้อมเครื่องมือเก็บข้อมูลที่ได้คิดค้นและพัฒนาขึ้นเพื่อใช้ในการติดตามพฤติกรรมของเต่าตะหนุที่จะขึ้นมาวางไข่บนเกาะหูยงเป็นประจำทุกปีค่ะ
あ、けどまあ、ここが最悪あってなくてもここに埋められるんで、パテを。
หลังแม่เต่าวางไข่และกลบหลุมไข่เรียบร้อย ทีมนักวิจัยจะจับแม่เต่าไว้ก่อนที่มันจะคลานกลับลงทะเล รอจนรุ่งเช้าให้มีแสงสว่างพอที่จะทำงานได้ พอรุ่งเช้า ทีมนักวิจัยทั้งชาวไทยและชาวญี่ปุ่นจะเร่งช่วยกันเตรียมอุปกรณ์ที่จะติดให้แม่เต่า ข้อมูลที่ทีมนักวิจัยได้จากการติดตามศึกษาเต่าตะหนุมาอย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้ทำให้เขาทราบว่า แม่เต่าตะหนุจะกลับมาวางไข่บนเกาะหูยงอย่างสม่ำเสมอ ไมโครชิปที่ฝังไว้ในแม่เต่าตะหนุแต่ละตัวทำให้ทราบว่าแม่เต่าตัวเดิมจะกลับมาวางไข่ทุกๆ สามถึงสี่ ปี ในช่วงฤดูการวางไข่ แม่เต่าจะว่ายวนเวียนอยู่ไม่ไกลจากบริเวณวางไข่ของเธอ นักวิจัยจึงต้องการได้ข้อมูลว่า ตลอดช่วงสามเดือนที่เธอวนเวียนกลับขึ้นมาวางไข่บนหาดทรายของเกาะหูยง แม่เต่าตะหนุเหล่านี้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง และสภาพใต้ทะเลที่พวกเธอใช้ในช่วงที่รอกลับขึ้นมาวางไข่นั้น มีสภาพเช่นไร นักวิจัยจึงต้องนำอุปกรณ์ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อให้ได้คำตอบที่ต้องการค่ะ ในครั้งนั้น ดอกเตอร์อารายได้ออกแบบกล้องบันทึกภาพใต้น้ำให้สามารถบันทึกภาพได้ในขณะที่เต่าตะหนุดำน้ำ พร้อมทั้งติดอุปกรณ์วัดความลึก วัดอุณหภูมิใต้น้ำ และตรวจหาพิกัดตำแหน่งที่อยู่ของแม่เต่า เพื่อจะได้ทราบว่าในช่วงเวลาไหน แม่เต่าหากินอยู่ในบริเวณใด ดอกเตอร์อารายและดอกเตอร์ก้องเกียรติกำลังจะฝากเครื่องมือวัดทั้งหมดไปกับแม่เต่าตัวนี้ค่ะ เมื่อแม่เต่าตะหนุเดินทางกลับสู่ทะเลในครั้งนี้ เธอจะกลายเป็นผู้ช่วยนักวิจัยที่จะส่งข้อมูลสำคัญกลับมาให้นักวิจัยได้นำไปใช้ประโยชน์ ช่วยหาแนวทางจัดการพื้นที่ให้ประชากรเต่าตะหนุทั้งหมดในทะเลอันดามันแถบหมู่เกาะซิมิลัน ได้ดำรงชีวิตและสืบสายพันธุ์ของมันต่อๆไปค่ะ นี่คืองานวิจัยสัตว์ทะเลหายากที่ทีมนักวิจัยไทยและญี่ปุ่นได้ทำงานร่วมกัน และได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กลับไปใช้งานด้วยกันทั้งสองฝ่าย วันนี้พะยูนแห่งท้องทะเลตรัง จะเป็นสัตว์ทะเลหายากอีกชนิดหนึ่งที่ทีมนักวิจัยทั้งสองชาติจะเข้ามาทำงานร่วมกันอีกครั้งค่ะ หลังพักชมโฆษณาเราจะกลับมาติดตามการทำงานของพวกเขากันต่อ อีกสักครู่เดียวค่ะ
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบ
ตอนนี้นะคะ ทีมนี้เขากำลังฟังเสียงพยูนค่ะ จากเครื่องมืออุปกรณ์ไฮโดรโฟน
ไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง
การจะเห็นตัวพยูนดูจะยากกว่าเต่าตะหนุซะแล้วล่ะค่ะ เพราะเต่าตะหนุยังขึ้นจากใต้ทะเลมาบนหาดทรายเพื่อวางไข่ แต่พยูนเขาจะอยู่ใต้น้ำตลอดเวลา แค่เพียงโผล่หัวขึ้นมาหายใจเหนือผิวน้ำแค่เสี้ยวนาทีเท่านั้นค่ะ เสี้ยวนาทีนั้นจึงมีความหมายต่อทุกคนบนเรือมาก หลายครั้งที่มีสัญญาณส่งมาจากทีมบนยอดเขาว่ามีพยูนว่ายอยู่ในบริเวณวงล้อมที่วางทุ่นไว้ โคทาโร่ซังก็จะรีบสั่งให้เรือแล่นเข้าไปหาทันที พอเรือเข้าไปถึงจุดก็ไม่ทันการเสียแล้วล่ะค่ะ เพราะพยูนจะมุดลงใต้น้ำหายไป ครั้งแล้วครั้งเล่าที่เป็นเช่นนี้ แต่ทุกคนก็ไม่ท้อถอยค่ะ ยังคงตั้งหน้าตั้งตาเฝ้ารอต่อไป เดี๋ยวเอื้อจะเข้าไปดูที่เรืออีกลำว่าเขาทำอะไรกันอยู่
ตอนนี้นะคะทีมนี้เขากำลังฟังเสียงพยูนค่ะจากเครื่องมืออุปกรณ์ไฮโดรโฟนที่เขาเอาลงไว้ใต้น้ำนะคะ
ที่เหมือนกับออสเตรเลีย
ซึ่งถ้าเกิดว่าพยูนเข้ามาเนี่ยเขาก็จะสามารถจับสัญญาณเสียงที่พยูนส่งออกมาได้ซึ่งเมื่อกี้เขาก็บอกแล้วว่าได้ยินมีเสียงพยูนเข้ามาในพื้นที่ที่เขาวางไฮโดรโฟนไว้ใต้น้ำค่ะ
แต่เขาเขาไม่ได้ลอกทีใช่ไหมครับ
นอกจากทั้งสองทีมคือทีมโคทาโร่ซังและทีมบนยอดเขาแล้ว ยังมีอีกทีมหนึ่งในทะเลที่ทำงานประสานกันด้วย ทีมนี้จะเป็นทีมฟังเสียงจากใต้น้ำว่ามีอะไรผ่านเข้ามาในบริเวณนี้บ้าง
Hydrophone Stabilizer. Oh, that's the right one.
เขาให้เอื้อยลองฟังเสียงจากใต้น้ำค่ะ บางจังหวะจะมีเสียงร้องของพยูนเข้ามา
ตอนนี้เอ๊ะกำลังฟังเสียงอยู่นะคะเขาบอกว่าเขาจับสัญญาณเสียงได้แล้วเป็นเสียงแบบ
ซึ่งเมื่อได้ยินเสียงนั้นคนบนเรือจะดีใจกันมาก แต่พวกเขาต้องผลัดกันใส่หูฟัง จับเสียงกันตลอดเวลาค่ะ
How many? One.
เพราะว่าเรื่องทดลองวิ่งเรือเจอพยูน
มันจะต้องเป็นแบบ คนที่คุ้นเคยกันจริงๆเนอะกับเสียงเนี้ย
ยิ่งสายน้ำทะเลก็ยิ่งลง ระดับน้ำทะเลจะเป็นเช่นนี้ล่ะค่ะ ขึ้นและลงวันละสองครั้ง พยูนจะออกมาหากินในเวลาน้ำขึ้น
เกิดว่ามีคนที่บินอยู่ข้างบนคอยบอก
พอน้ำเริ่มลง พวกมันก็จะได้เวลาเดินทางกลับบ้าน
มันต้องไม่ให้เข้าใกล้อันนี้ ตกลงว่าวันนี้เราก็ยังไม่สำเร็จใช่ไหมคะ
ยังครับ วันนี้ปัญหาก็คือน้ำมันยังขึ้นสูงมากแล้วคราวนี้ตอนที่ไล่พยูนแล้วมันพอดำก็จะหาไม่เจอ
อืม
พรุ่งนี้เราจะมีตัวช่วยก็คือเป็นพารามอเตอร์มาช่วยดูข้างบน
ช่วยดู ค่ะคือจริงๆเราเห็นพยูนเข้ามาในบริเวณนี้
ใช่ครับหลายครั้ง แล้วก็พยายามที่จะพยายามจับเอ่อแต่ก็ยังไม่ได้
ค่ะ อ่าว่ากันใหม่พรุ่งนี้ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องมาอีกรอบนึงแล้วก็มาทำเหมือนที่เราทำกันวันนี้ละค่ะ
หวังว่าคงจะได้แต่วันนี้เราก็อย่างน้อยเราก็เจอทั้งพยูนจากเรือของเราจากคนที่อยู่บนเขา
<laughs> หวังว่าคงจะได้
แล้วก็ใต้น้ำเราก็ได้ยินเสียงด้วยเหมือนกัน
อ่าใช่ค่ะ โอเคเดี๋ยวเราก็คือกลับไปที่ฝั่ง
ใช่ครับ
เมื่อน้ำลง โอกาสจะเจอพยูนยากมาก การเฝ้ารอก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ ทุกทีมจึงเก็บอุปกรณ์เดินทางกลับเข้าฝั่ง แล้วจะเตรียมตัวออกมาอีกครั้งในวันรุ่งขึ้น พักกันสักครู่ แล้วกลับมาติดตามชมต่อในช่วงหน้า อีกสักครู่เดียวค่ะ
ฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมา ยพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุด
ในส่วนของเรือลำนี้นะคะจะเป็นเรือที่จะเก็บข้อมูลเสียงค่ะเสียงของพยูนเขาจะมีตัวไฮโดรโฟนที่จะส่ง
หมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง มองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตาเหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิด
ส่งลงไปใต้น้ำ
นี่นี่ขวามือขวามือเขาชี้ขวามือนี่
มาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรน
Arrive at battle position ten to twelve.
ก็อย่างนี้แล้วกันครับก็เพราะว่าจะจับพยูนตอนช่วงน้ำกำลังขึ้น
วันนี้เป็นวันที่สองที่ทีมงานจะออกไปกลางทะเลกันอีกครั้ง เขายังแบ่งการทำงานกันเหมือนเมื่อวันแรก คือทีมขึ้นยอดเขาคอยเฝ้าดูพยูน ทีมโคทาโร่ที่จะคอยติดอุปกรณ์ติดตามด้วยดาวเทียม และทีมฟังเสียงพยูนค่ะ
ในส่วนของเรือลำนี้นะคะจะเป็นเรือที่จะเก็บข้อมูลเสียงค่ะเสียงของพยูนเขาจะมีตัวไฮโดรโฟนที่จะส่ง ส่งลงไปใต้น้ำแล้วก็จะ record เสียงที่ผ่านไปผ่านมาใต้น้ำนะคะซึ่งถ้าเกิดว่ามีพยูนผ่านเข้ามาแล้วก็มีการส่งเสียงของพยูนออกมาเนี่ยเขาก็จะบันทึกไว้ได้เราก็จะสามารถทราบได้ว่าพยูนเนี่ยเข้ามาในจุดตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยในช่วงเวลาไหนบ้างค่ะแล้วก็จะได้เชื่อมโยงกับการทำงานของคนที่อยู่บนภูเขาแล้วก็คนที่อยู่ในเรือด้วยค่ะ
วันนี้เอื้อยจะไปกับทีมนี้ค่ะ นอกจากทีมงานสามทีมแล้ว วันนี้จะมีทีมสนับสนุนพิเศษอีกทีมหนึ่งคือชุดทางอากาศที่จะบินอยู่เหนือทะเลตรัง คอยวนหาว่าพยูนว่ายน้ำอยู่แถวไหน แล้วเขาก็จะส่งข่าวมาบอกอีกทางหนึ่ง ทีมฟังเสียงใต้น้ำเริ่มวางทุ่นและส่งไฮโดรโฟนที่จะจับเสียงที่เกิดขึ้นใต้น้ำให้พวกเราฟังกันบนผิวน้ำ
ตอนนี้เขาก็เอาไฮโดรโฟนตัวหนึ่งนะคะลงไปวางไว้ใต้น้ำมันจะเป็นอุปกรณ์ที่สามารถที่จะบันทึกเสียงที่เกิดขึ้นใต้น้ำเนี่ยนะคะเวลามีอะไรผ่านไปผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเสียงเรือหรือว่าเสียง เอ่ออย่างพยูนเนี่ยเขาจะมีเสียงปล่อยเสียงออกมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงมันก็จะมาถูกบันทึกผ่านอุปกรณ์ตัวนี้ส่งสัญญาณมาที่ตัวคนที่ record เสียงแล้วก็เฝ้าฟังอยู่ข้างบน ในบนเรือเนี่ยนะคะจะมีเจ้าหน้าที่อยู่สองคนที่จะคอยฟังสัญญาณอยู่ตลอดเวลาเขาจะทำงานสัมพันธ์กันกับทางทีมที่อยู่ในเรืออีกลำหนึ่งแล้วก็ทีมที่อยู่บนภูเขาที่คอยมองพยูนว่ามีพยูนเข้ามาหรือเปล่าแล้วเดี๋ยววันนี้ที่ได้บอกว่าจะมี พารามอเตอร์เนี่ยบินขึ้นเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะทำงาน เชื่อมโยงกันหมดเลยค่ะ ด้านโน้นค่ะ มีคนบอกมาว่าพยูนอยู่ด้านโน้น เรืออีกลำกำลังวิ่งเข้าไป
นู่นนู่นนู่น บุยบุยนั่นกับบุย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  นี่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  นี่นี่ขวามือขวามือเขาชี้ขวามือนี่
แล้วก็เป็นเหมือนที่ผ่านมา คือทีมงานยังไม่สามารถนำอุปกรณ์เข้าไปติดที่ตัวพยูนได้ เพียงแต่ทุกข้อมูลจากทุกแหล่ง ทั้งบนยอดเขา จากทางอากาศและเสียงใต้น้ำ ชี้ตรงกันว่ามีพยูนเข้ามาว่ายวนอยู่ในพื้นที่นี้หลายครั้ง แต่การติดอุปกรณ์ติดตามยังไม่สามารถทำได้อย่างที่ตั้งใจไว้ ซึ่งมันก็จะเป็นโจทย์ให้นักวิจัยทั้งสองประเทศกลับไปคิดหาวิธีการที่จะเอาอุปกรณ์ติดตามไปติดให้ได้ ในครั้งต่อไปที่พวกเขาจะกลับมากันที่ทะเลตรังอีกครั้ง
นับตั้งแต่ผมทำรายการสำรวจธรรมชาติมานะครับตั้งแต่เทปแรกจนบัดนี้ก็นับได้ว่าห้าร้อยกว่าตอนแล้วนะครับซึ่งมีหลายครั้งจริงๆนะครับที่เราได้เห็นนักวิทยาศาสตร์พยายามที่จะช่วยเหลือพยูนเพื่อให้พวกเขาเนี่ยยังดำรงเผ่าพันธุ์อยู่ได้ต่อไปหรืออย่างน้อยที่สุดก็ทำให้พวกเขายังอยู่ได้นานที่สุดกับพวกเรานะครับนี่คือความหวังลึกๆของนักวิทยาศาสตร์เหล่านี้ซึ่งทุ่มเทไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีก็ดีหรือว่าการเก็บข้อมูลนะครับเพื่อนำไปวิจัยนะครับสิ่งเหล่านี้จะยืดยืดอายุให้พยูนอยู่กับประเทศไทยไปตลอด หรือตลอดกาลก็เป็นไปได้ก็ต้องอยู่ที่ความช่วยเหลือของชุมชนด้วยนะครับว่าอันนี้เป็นสมบัติโดยส่วนรวมเราต้องรู้จักใช้ทรัพยากรนะครับก่อนจากกันในวันนี้นะครับ ผมก็อยากขอเชิญชวนน้องๆในระดับประถมศึกษานะครับคือผมได้ตั้งโครงการตำบลของหนูเรามาดูกันซิว่าน้องๆจะเขียนเรียงความได้เก่งขนาดไหนช่วยกันเขียนเรียงความในหัวข้อที่ว่าธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ดีสร้างคุณค่าชีวิตในตำบลของหนูนะครับติดตามรายละเอียดและประกาศผลได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท คาราบาว ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือเข้าไปดูที่ Facebook ตำบลของหนูอย่าลืมส่งมาเพราะว่าจะมีทุนการศึกษาให้นะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ